พี่น้องมาเด้อพี่น้องป้องปายจ้าเห็ดค่ะเห็ดดอกบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ยนะจ๊ะเนาะเนาะเออเออเออจ้าเอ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 าพี่น้องเจ้ามากข่อยก็เอานี่ทายให้เบิ่งคนเปิดไว้คือจังเขาเจ้ากันนะบ่มีคนมาญาติดอกจ้ะอุ้ยพี่พี่น้องอันนี้อย่าเพิ่มเอาเด้อจองก่อน <laughs> อันนี้นะไว้ก่อนเฮเฮเฮไว้ก่อนเพียนะพี่น้องเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งมองนี่มองห้องนั่นเด่นนี่นะนี่นะพี่น้องดอกใหญ่ๆนี่จ้ะเก็บโลดจ้ะพี่น้องนี่โอ้ยกำลังขึ้นเต็มโลดพี่น้องเพียค่ะขอเจ็บก่อนเด้อเฮ้เจอเก็บกองไว้คือจะข้าเจ้าก่อนค่อยสิตัดขาดอกเด้อพี่น้องจ้าเห็ดกำลังออก
มัน มันกำลังขึ้นจริงๆเนาะกำลังขึ้นกำลังอะไรจริงๆ
เพียพี่น้อง
รอให้มันโผล่เดี๋ยวสภาพ
เพียพี่น้องพี่จ้ะเห็นบ่จ้ะจะจริงจะมาจะจริงจ้าจะจริงจ้าจะจริงจ้ามาจะจริงจ้าอย่ามาเอาพี่น้องเอ้ยจ้าเก็บกองไว้ก่อนเดี๋ยวคนสิอันนั้น
เหยียบแล้วเนาะเหยียบแล้วเหยียบแล้วหาเลาะก้น <laughs> หาเลาะก้นก่อน
โอ้ยพี่แม่เจ้าเหยียบเฮ็ดหยังนั่นเนี่ย
ไหน
อยู่หันหันล่ะถ่ายรูปก่อนสวยเนี่ย <laughs> ก็จะเข้ากล้องน้ำพี่น้องอันนี้ก็ของข่อยข่อยก็เก็บกองไว้ดอกจ้าพี่ข่อยอยากถ่ายคือจังอุ้ย
ว้าย
ว้ายแฮะ
เออ
เอ๊ะให้พี่น้องแฮะ
เห็นไหมอัตราธรรมดามันงอกเป็นงอกงอกนั่นแหละมันงอกเป็นแบบเออเป็นจุ่มๆเลยถ้าเห็นน่ะ
จ้า โอ้ข่อยย่านคนมาญาติข่อยก็
ว่าไม่ต้องไปไปไหนสะ
ฟ้าวเก็บเด้อพี่น้องอืมจังซี่ล่ะจ้ะ
ถ้าเห็นน่ะก็คือ
จ้าเฮ็ดจ้ะพี่น้องเอ้ยดังอีกแล้วเนาะเก็บกองไว้ก่อนพี่น้องเห็ดกำลังเกิดอืมกำลังเกิดพี่น้องเอ้ยเห็ดเห็ดเพิงหวานจ้ามาเด้อพี่กำลังเกิด